สวัสดีครับ ผมนายศิรวิชญ์ ศิริสาคร รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองสามสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สามแปด วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับนักปรัชญาที่ชื่อเซโนฟอน เชิญรับชมเลยครับ เซโนฟอน ถือเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกคนสำคัญของโลกเศรษฐศาสตร์และการเมือง นานกว่า สองพัน ปี เขาได้ทิ้งแนวคิดอันยิ่งใหญ่ไว้ให้คนรุ่นหลัง ด้วยการเขียนหนังสือที่อธิบายถึงความสำคัญของการจัดการค่าใช้จ่ายของแต่ละครัวเรือน จนกลายเป็นต้นตำรับระดับคลาสสิกของแนวคิดเศรษฐกิจครัวเรือนหรือเศรษฐกิจพอเพียง ในโลกตะวันตก ปัญหาเรื่องการเมืองการปกครองถูกพูดถึงตั้งแต่ยังไม่มีการกำเนิดของพระเยซู เหล่าชนชั้นปกครองต้องหาวิธีบริหารบ้านเมืองให้อยู่ในครรลองคลองธรรม โดยเงื่อนไขสำคัญที่เห็นได้ง่ายๆ ว่าจะนำความสงบสุขมาสู่สังคมคือ ชุมชนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตเรียบง่าย ส่งผลให้สังคมเต็มไปด้วยศีลธรรม ควบคู่กับการคานอำนาจทางธุรกิจ เพื่อไม่ให้ใครมีผลประโยชน์มากหรือน้อยเกินไป เพราะหากไม่มีสมดุลก็อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งตามมาภายหลัง เมื่ออายุ สามสิบ ปี เซโนฟอนได้รับเลือกให้เป็นผู้บังคับบัญชาการกองทัพรับจ้างที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรีกในจักรวรรดิอาคาเมนิด และคอยมองการใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัว สังเกตความเป็นอยู่ของชาวกรีกคนอื่นๆ จนก่อให้เขาเกิดความสงสัยประเด็นการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะกับเรื่องเศรษฐกิจ เนื่องจากเศรษฐกิจถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญต่อการสร้างความสงบสุขและการปกครองที่มีเสถียรภาพ เซโนฟอนเล่าถึงมุมมองทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และความสัมพันธ์ผ่านตัวละครคู่สามีภรรยาที่คุยกันเรื่องการจัดการทรัพย์สิน เขาเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามว่า สิ่งไหนถึงจะเรียกว่าเป็นทรัพย์สิน จากนั้นพยายามค้นหาคำตอบเพื่อจัดการสิ่งที่ตัวเองมี เซโนฟอนคิดว่าทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต สิ่งของในครอบครองที่เราไม่รู้วิธีใช้ ไม่มีความชำนาญ หรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ย่อมไม่ใช่ทรัพย์สินที่มีค่า ให้จัดการขายมันทิ้งเสีย เปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นเงินเพื่อนำมาลงทุนต่อภายหลัง เพราะต้นทุนคือส่วนสำคัญของการนำไปสู่ความมั่นคง เซโนฟอนเป็นนักคิดที่ทำความรู้จักตัวเอง จากนั้นเชื่อมโยงตัวตนไปสู่การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ขยายระดับจากชุมชนสู่รัฐ พร้อมกับเขียนทฤษฎีของตัวเองเอาไว้ แม้แนวคิดของเซโนฟอนอาจไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่สามารถเปลี่ยนสังคมให้กลายเป็นชุมชนในอุดมคติได้ทันที แต่การตกผลึกทางความคิดของเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังระดับโลกหลายต่อหลายคนภายหลัง